สารคดีที่นี่ราชบุรี วันนี้เสนอตอน วัดศาลเจ้า วัดศาลเจ้าตั้งอยู่เลขที่ 63 บ้านคุ้งกระถิน หมู่ที่ 2 ตำบลคุ้งกระถิน อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ 3 ไร่ อาณาเขตทิศเหนือ จดแม่น้ำแม่กลอง ทิศใต้จดถนนสายราชบุรีวัดจันทร์ ทิศตะวันออกจดหมู่บ้านคุ้งกระถิน ทิศตะวันตกจดคลองแควอ้อม มีที่ธรณีสงฆ์จำนวน 4 แปลง เนื้อที่ 18 ไร่ 1 งาน 64 ตารางวา อาคารเสนาสนะประกอบด้วย อุโบสถ กว้าง 12 เมตร ยาว 22 เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2475 เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ศาลาการประเรียนกว้าง 12 เมตร ยาว 22 เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2534 กุฏิสงฆ์จำนวน 1 หลัง วิหารกว้าง 4 เมตร ยาว 4 เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2531 ศาลาอเนกประสงค์กว้าง 12 เมตร ยาว 18 เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2543 ศาลาบำเพ็ญกุศลจำนวน 1 หลัง นอกจากนี้ยังมีศาลาริมน้ำ 1 หลัง ปูชนียวัตถุมีพระประธานประจำอุโบสถ 1 องค์ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2475 เจดีย์ 1 องค์ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2465 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2475 ปัจจุบันมีพระสันติคณทสีโลเป็นเจ้าอาวาส